ปุจฉา การปล่อยนกปล่อยปลาโดยซื้อจากที่ขายอยู่ตามวัดหรือตามสถานที่แห่งนั้นๆจะได้บุญหรือไม่ วิสัชนา การปล่อยนกปล่อยปลาเป็นการให้ชีวิตแก่สัตว์ทั้งหลายอย่างหนึ่ง ถ้าเราได้ปล่อยนกปล่อยปลาหรือปล่อยสัตว์ทั้งหลายโดยนำสัตว์เหล่านั้นมาจากสถานที่ที่มีการจะฆ่านำมาปล่อยก็ย่อมได้บุญ แต่ทีนี้ว่าถ้าหากว่าเราไปซื้อตามสถานที่แห่งนั้นเลย เมื่อเราปล่อยไปเสร็จแล้วส่วนใหญ่นกเหล่านั้นหรือปลาเหล่านั้นก็มักจะโดนจับกลับมาเพื่อนำมาจำหน่ายอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นแม้เจตนาในการทำบุญของเราในครั้งนี้อาจจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่บุญกุศลที่เกิดขึ้นก็ย่อมมีบริบทอย่างอื่นเข้ามาเป็นเหตุทำให้บุญกุศลของเรานั้นจะได้จำนวนน้อยลง เพราะว่า ปลาหรือนกเหล่านั้นเมื่อปล่อยไปแล้วก็มักจะโดนจับมาอีกครั้งหนึ่ง การปล่อยของเราจึงเป็นเหตุให้เขานั้นได้โดนจับมาขังอีกรอบหนึ่งนั่นเอง เหตุนี้ถ้าหากว่าเราปล่อยนกปล่อยปลาโดยเป็นการช่วยเหลือจากชีวิตที่เขากำลังจะโดนฆ่าการทำอย่างนั้นเจตนาย่อมได้มากกว่าก่อให้เกิดกุศลที่มากกว่าเช่นเดียวกัน แต่สังคมไทยเรานิยมความสะดวกสบายนิยมว่าอยากจะทำบุญอยากจะให้ชีวิตสัตว์แต่อยากได้รับความสะดวกสบายในการกระทำจึงมักจะไปซื้อตามวัดตามสถานที่แห่งนั้นเลย เมื่อดูองค์ประกอบดังที่อาตมาได้กล่าวมาแล้วจึงสรุปว่าการปล่อยนกปล่อยปลาโดยซื้อจากสถานที่นั้นจากในวัดวาอารามต่างๆนั้นเป็นการไม่ค่อยสมควรทำให้บุญกุศลที่อาจจะเกิดมีก็มีจำนวนน้อยนั่นเองเจริญพร